เราลองมาดูสมุดบัญชีแยกเพศทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะดูยอดคงเหลือว่าแต่ละชื่อบัญชีนั้นมียอดคงเหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มกันที่กลุ่มสินทรัพย์ก่อนนะครับ ตัวแรกของสินทรัพย์ก็คือเงินสด ทางด้านเดบิตนะครับ วันที่ 1 เท่ากับ 2 ล้านบาท วันที่ 6 9,500 บาท วันที่ 14 11,640 วันที่ 15 50,000 ทางด้านเครดิตนะครับ วันที่ 3 47,500 วันที่ 3 อีกนะครับ 4,000 วันที่ 15 2,000 วันที่ 20 1,000 วันที่ 28 4,116 วันที่ 29 1,400 และวันที่ 30 นะครับ 1,500 คราวนี้เราก็หายอดคงเหลือนะครับนำยอดรวมทางด้านเดบิตและเครดิตมาลบกันนะครับ จะมียอดคงเหลือนะครับ อยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เท่ากับ 2,009,624 นะครับ ต่อไปนะครับ บัญชีแยกเพศต่อไปก็คือบัญชีแยกเพศสินค้า ทางด้านเดบิตนะครับ วันที่ 3 47,500 วันที่ 3 4,000 วันที่ 19 6,000 วันที่ 20 500 นะครับ ทางด้านเครดิตนะครับ วันที่ 5 5,000 วันที่ 6 9,500 วันที่ 15 25,000 วันที่ 21 1,800 วันที่ 28 84 และวันที่ 29 10,000 เราก็หายอดคงเหลือของสินค้านะครับ ทางด้านเดบิต เหลือเท่ากับ 6,616 ครับ ต่อไปนะครับบัญชีแยกประเภทของลูกหนี้นายเจิมศักดิ์ อยู่ทางด้านเดบิตวันที่ 5 นะครับ 12,000 ทางด้านเครดิตนะครับวันที่ 14 11,640 นะครับ และวันที่ 14 อีก 1 รายการนะครับ 360 2 ตัวนี้นะครับก็คือยอดของ 12,000 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมแตกมันมานะครับเพื่อให้เห็นถึงรายการตรงข้ามของชื่อบัญชีนะครับ และถ้าเกิดเราดูแล้วยอดคงเหลือของลูกหนี้นายเจิมศักดิ์นะครับสองฝั่งเท่ากัน 12,000 12,000 จะไม่มียอดคงเหลือแสดงในงบทดลองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ลูกหนี้นายเกษมนะครับ มียอดนะครับอยู่ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 29 เท่ากับ 21,600 และวันที่ 29 เหมือนกันนะครับ อีก 1,400 นะครับ สรุปแล้วก็จะมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเดบิตนะครับเท่ากับ 23,000 ครับ ต่อไปนะครับบัญชีแยกประเภทอาคาร อยู่ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 1 เท่ากับ 700,000 มีรายการเดียวนะครับดังนั้นยอดคงเหลือก็คือ 700,000 ต่อไปเครื่องใช้สำนักงานนะครับ อยู่ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 2 เท่ากับ 80,000 ครับ เจ้าหนี้บริษัทปีนานะครับ ทางด้านเครดิตวันที่ 2 นะครับ ด้วยยอดเงิน 80,000 บาท ต่อไปเจ้าหนี้หจก.ปลายฝันนะครับ ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 21 เท่ากับ 1,800 วันที่ 28 84 วันที่ 28 เช่นกันนะครับ อีก 4,116 นะครับ จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้ก็คือรายการเดียวกันนะครับ ผมใช้ชื่อตรงข้ามอ้างอิงนะครับ 2 ตัวนี้รวมกันก็คือ 4,200 นะครับ ส่วนทางด้านเครดิตนะครับวันที่ 19 ด้วยยอด 6,000 เมื่อเราดูนะครับเราจะพบว่าฝั่งนี้รวมกันก็คือ 6,000 ฝั่งนี้ 6,000 2 ด้านเท่ากันก็แปลว่าไม่มียอดคงเหลือนะครับ ต่อไปนะครับบัญชีทุน นายอุทิศ ทางด้านเครดิตนะครับวันที่ 1 ด้วยยอดเงิน 2,700,000 บาทครับ ต่อไปนะครับบัญชีแยกเพศขายสินค้า อยู่ด้านเครดิตวันที่ 5 12,000 บาท วันที่ 15 50,000 และวันที่ 29 21,600 นะครับ รวมกันนะครับจะมียอดเหลืออยู่ทางด้านเครดิตเท่ากับ 83,600 ครับ ต่อไปนะครับบัญชีแยกเพศส่วนลดจ่าย มียอดทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 14 360 บัญชีแยกเพศรับคืนสินค้า ทางด้านเดบิตวันที่ 20 1,000 ครับ บัญชีแยกเพศต้นทุนขาย ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 5 5,000 วันที่ 15 25,000 วันที่ 29 10,000 ด้านเครดิตนะครับวันที่ 20 500 นะครับ นำสองด้านลบกันนะครับเป็นยอดคงเหลือทางด้านเดบิต เท่ากับ 39,500 ครับ ต่อไปนะครับบัญชีแยกเพศค่าขนส่งออก ทางด้านเดบิตนะครับวันที่ 15 2,000 และบัญชีแยกเพศตัวสุดท้ายก็คือ ค่าสาธารณูปโภค ทางด้านเดบิตวันที่ 30 1,500 บาทนะครับ เราได้นำข้อมูลนะครับจากสมุดรายวันทั่วไปมาจัดทำบัญชีแยกเพศทั่วไปครบแล้วนะครับเพื่อหายอดคงเหลือ แล้วเดี๋ยวเราจะนำยอดคงเหลือดังกล่าวนะครับ ไปจัดทำงบทดลองต่อเป็นลำดับต่อไปครับ